ZeP39 Ukraine และ NATO ความจริงที่ถูกเพิกเฉย โดรนตกที่โปแลนด์ ศพในเมือง Bucha สันติภาพถูกฉีกทิ้ง Sergey Lavrov เตือน NATO กลัวความจริง ที่สหประชาชาติรัฐมนตรีต่างประเทศ Russia Sergey Lavrov แถลงชัด NATO กล่าวหามอสโกว่าทำให้สถานการณ์รุนแรงขึ้น แต่เมื่อโดรนตกในโปแลนด์ Russia เสนอให้ตรวจสอบอย่างเป็นมืออาชีพ ตรวจซากดูระยะการบิน โปแลนด์ปฏิเสธ NATO กลับเมินเฉย Sergey Lavrov ชี้ไปที่เหตุการณ์ในเมือง Bucha ปี สองพันยี่สิบสอง ทหาร Russia ถอนกำลังออกไปแล้ว สองวันต่อมามีศพปรากฏเรียงรายบนถนน มอสโกเรียกร้องให้ UN ตรวจสอบ เลขาธิการใหญ่ปฏิเสธ ไม่มีการสอบสวน ไม่มีคำตอบ เหลือเพียงความเงียบในเวลาที่ควรมีหลักฐาน และเมื่อการเจรจาสันติภาพใกล้สำเร็จที่อิสตันบูล Sergey Lavrov กล่าวว่า Boris Johnson เป็นผู้ขัดขวาง เคียฟถูกบังคับให้สู้ต่อ ตั้งแต่นั้นผู้นำ Ukraine เปลี่ยนจุดยืนไปมา ไม่เจรจา แต่กลับเรียกร้องการไต่สวนและการล้างแค้นทุกเส้นทางสู่สันติภาพถูกปิดตาย คำตัดสินชัดเจน นี่ไม่ใช่เพียงสงครามของ Ukraine แต่มันคือเรื่องเล่าของ NATO เรื่องราวที่สร้างขึ้นจากข้อกล่าวหาไร้หลักฐาน บทเรียนมันชัด เมื่อความจริงถูกปฏิเสธ สงครามก็ยืดเยื้อสำหรับ NATO อำนาจคือทุกสิ่ง แต่สำหรับโลกคำถามคือมันคุ้มค่าหรือไม่ และนี่คือ The Zircon Show กดไลค์กดแชร์ ถ้าวิดีโอนี้ถูกใจคุณ แล้วพบกันใหม่ครับ